ใครที่ทำสีผมบ่อยแบบหนิงนะคะ บอกเลยว่าเราต้องเจอปัญหาเดียวกันแน่นอนนะคะ อันนี้หัวหนิงนะคะ กัดมาแล้ว สาม รอบจ้า ผลลัพธ์ก็คือหัวฟู ผมแห้ง ผมแตกปลายแล้วก็ที่สำคัญผมพันกันมากจ้า เวลาสางหัวนี่คือเจ็บหัวมากๆเลย วันนี้นะคะหนิงก็จะมาใช้ทรีทเมนต์นมม้านะคะ ของจริงต้องเนื้อเข้มข้นแบบนี้เลย หลังจากสระผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาหมักผมด้วยทรีทเมนต์นมม้ากันเลยค่ะ สามารถลงได้ทั้งปลายผมแล้วก็โคนผมแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าทรีทเมนต์นมม้าไม่ผสมซิลิโคนจ้าไม่เกาะหนังหัวแน่นอนและที่หนิงชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะทรีทเมนต์นมม้านะคะ ช่วยในเรื่องลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมด้วยค่ะ นี่เลยขนาดหนิงสางผมตอนเปียกนะไม่มีผมติดออกมาเลยคือดีมาก หลังจากหมักผมทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะ ก็มาล้างออกด้วยน้ำสะอาดเลยจ้านี่เลยขนาดตอนล้างนะคะ ไม่มีผมหลุดร่วงติดออกมาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ช่วยทำให้หนังหัวเราแข็งแรงขึ้นด้วยนะจ๊ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเป่าผมให้แห้งกันค่ะจะไดร์ร้อนไดร์เย็นหรือเป่าพัดลมก็ได้หมดเลยจ้านี่นะคะก็คือสภาพผมหลังจากไดร์เสร็จแล้วจ้าบอกเลยว่าผมตรงแบบไม่ต้องหนีบเลยจ้าที่สำคัญเหมือนได้หัวใหม่เลยเพราะว่าผมนุ่มผมนิ่มแล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้นด้วยค่ะทุกคนอยากจะบอกว่าใช้ครั้งแรกก็เห็นผลแล้วนะคะใครที่มีปัญหาผมเหมือนหนิงนะคะทักมาเลยค่ะสินค้าพร้อมส่งนะจ๊ะ